ในคืนอันมืดมิดที่เมืองตามอำเภอใจ ได้มีข่าวลือเกี่ยวกับตุ๊กตาลูกเทพที่มีชีวิต ตำนานนี้เล่าขานกัน ดับไปเมื่อมีคนเห็นตุ๊กตาเดินไปเองได้ในยามค่ำคืน ช่างทำตุ๊กตาผู้มีชื่อเสียงในตลาดขายของเก่าคือเสี่ยหมี ได้สร้างตุ๊กตานี้ขึ้น เพื่อเป็นงานศิลปะแห่งความฝัน แต่กลับกลายเป็นฝันร้ายเมื่อมีใครบางคนที่เรียกมันขึ้นมา เสี่ยหมีนั่งอยู่ที่ร้านในคืนหนึ่ง โดยมีความรู้สึกว่าเมื่อเขาเสร็จสิ้นการทำตุ๊กตานี้ มันเหมือนมีชีวิตอย่างไรอย่างนั้น แต่ยามค่ำคืน วันที่เปิดร้านย่อมมีเสียงของกลุ่มเด็กๆ ที่เดินผ่านไปผ่านมา เสียงหัวเราะของพวกเขาดูไม่เข้ากับความมืดมิดของคืนที่เต็มไปด้วยความเงียบนี้ เมื่อไฟจากร้านของเสี่ยหมีส่องประกายทำให้เงาของตุ๊กตาเต้นระบำบนผนัง วันต่อมาเมื่อข่าวหวยออก เด็กๆต่างพูดถึงการได้ยินเสียงหัวเราะของตุ๊กตากลางคืน เสี่ยหมีรู้สึกเหมือนมีลางสังหรณ์บางอย่าง เขาตัดสินใจที่จะไม่ตั้งใจทำอีกแล้ว แต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้คือ การหยุดคิดถึงมัน เวลาผ่านไปร่างของตุ๊กตาเติบโตขึ้น และมีกระแสความเจ้าเล่ห์เกิดขึ้นในใจของมัน ทุกคืน ตุ๊กตาเดินออกไปพบกับเด็กๆ ผู้เป็นเพื่อน และชักนำให้พวกเขาเล่นด้วยกัน แต่ทว่าเกมนั้นไม่ได้มีความสนุกสนานอย่างที่คิด เด็กๆ เริ่มหายไปทีละคน เสี่ยหมีรับรู้ถึงความหนาวเย็นของการสูญเสีย เมื่อเขาเห็นอีกหนึ่งตุ๊กตาที่ไม่มีชีวิต แม้ว่าเขาจะต้องการทำลายมัน แต่สายเลือดศิลปะในตัวเขาทำให้เขาไม่สามารถทำใจกล้าได้ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทุกคนรวมพลังกันในความกลัว และเสี่ยหมีจะต้องตัดสินใจระหว่างความรักในการสร้างสรรค์กับชีวิตของเด็กๆ การแสวงหาความจริงอาจเป็นเพียงการค้นพบหลุมดำในใจของตัวเขาเอง สิ่งสุดท้ายที่ทุกคนต้องรู้คือ บางครั้งกว่าเราจะค้นพบความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา อาจจะต้องแลกมาด้วยกำลังใจและประสบการณ์ที่เจ็บปวดกว่าที่เคยคิด แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในที่มืดมิดนี้หรือยัง ถ้าพร้อมออกทัศนะไปกับเราในโลกที่การเดินของตุ๊กตาไม่เคยหยุดนิ่ง